ฝนฟ้าอากาศต้องฟังประกาศจากกรมอุตุให้ดีนะคะ เพราะมีการประกาศเตือนเรื่องของฝนบางพื้นที่ก็เจอลูกเห็บ เจอพายุฤดูร้อนลมแรง
เมื่อวานปทุมอ่ะปทุมใกล้ๆเนี่ยเจอลูกเห็บเขาบอกไม่มีเป็น10 ปี
ใช่ไหมแล้วมาโผล่มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ดูนะคะคุณผู้ชมว่ามีที่ไหนบ้างพาไปดูที่แรกนี้ค่ะ
แปลกมาก ครับ
เห็นแรงลมไหมคะ
โอ้นี่
โอ้นี่เป็นนาทีพายุฝนแล้วก็ลูกเห็บตกกระหน่ำในพื้นที่ของอำเภอด่านซ้ายหลายจุดค่ะลูกเห็บตกขาวโพลนเลยนะคะโดยในพื้นที่บ้านกกจำปาและก็อีกหลายจุดในตำบลโป่งที่จังหวัดเลยมีชาวบ้านเนี่ยบอกเลยว่าบ้านเรือนเสียหายเพราะว่าพายุกระหน่ำ13 หลังด้วยกันค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็กำลังเร่งทำการช่วยเหลือนะคะ
สุพรรณบุรีต่อเลยครับคุณผู้ชมฮะฝนตกลมแรงนี่เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ครับ โอ้ย
ต้องเกาะคานอะไรอ่ะ
คือเขาเกาะเพราะว่าเขาพยายามจะป้องกันร้านของเขาไม่ให้หลังคามันไปกับลมแต่สุดท้ายคนหรือจะสู้พายุฤดูร้อนเพนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตู้ก็ตรงก๋วยเตี๋ยวโอ้โห
นี่ไก่ต้มแกว่งไปแกว่งมาเลยนะ
<laughs> คว่ำลงมาหมดเลย
ลมแรงจริงๆ ค่ะ
นี่เป็นร้านอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตู้ก๋วยเตี๋ยวตกจากโต๊ะมาแตก2ตู้เนี่ยผ้าใบหลังคาร้านฉีกขาดนะฮะเจ้าของร้านบอกกูอยู่ไม่ไหวแล้วไปดีกว่านี่โอ้โหดู
โอ้ย
แรงลมนะฮะ เจ้าตัวเจ้าของก็เลยนำคลิปมาโพสต์เอาไว้ระบุข้อความว่าจำจนตัวตายอยู่ที่โล่งๆอย่าเอาเต็นท์ผ้าใบมาทำโครงสร้างเคยเห็นแต่ในคลิปไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองนะครับ สองพี่น้องสุพรรณบุรีฮะ
ค่ะไปดูอีกหนึ่งจังหวัดค่ะฉะเชิงเทราฝนตกหนักรอบตัวเมืองหลายชั่วโมงลมพายุพัดกระหน่ำต้นไม้บ้านเรือนหลายตำบลของอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะดูสิคะสภาพฝนเอ่ยลมเอ่ยลูกเห็บด้วยค่ะ หลังฝนหยุดผู้สื่อข่าวไปสำรวจความเสียหายแรงลมและพายุลูกเห็บทำให้หลังคาโรงจอดรถของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลคลองหลวงแพ่งในตัวเมืองก็ได้รับความเสียหายนะคะหลังคาปลิวเป็นหลังคาสังกะสีดูสิโหว่เลย
ครับ
สังกะสีไปตามแรงลมเนี่ยค่ะส่วนคานไม้ก็พังถล่มลงมาทับรถยนต์ที่จอดอยู่ ซึ่งหอบหลังคาสังกะสีหลังคากระเบื้องของชาวบ้านปลิวไปตามแรงลมและลูกเห็บก็ยังตกหนักทำให้หลังคากระเบื้องของชาวบ้านเป็นรูโหว่อย่างที่เราเห็นเนี่ยเสียหายเยอะนะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้จะพาไปเพชรบูรณ์ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้มันน่าตกใจมากนะครับนอกจากฝนแล้วเจออะไรอีกอ่ะชมฮะ
น่ะลมมันมาทางบ้านเรานะพี่ชัย ต้องดับไหมพี่
ไม่รู้อยู่
เอาอะไรฉีดไหม
โอ้ยกำลังจะถามเลย
เจี๊ยบไม่ใช่หิ่งห้อยนะไม่ใช่หิ่งห้อยนะ
ไปเอาสายยางมาไง
กำลังถามว่ามันคืออะไรอ่ะเล่นโพกันหรือเปล่าแต่พอฟ้าแลบแลบขนาดนั้นเห็นเลยโครงร่าง
เนี่ยลมมันมาทางบ้านเรานะพี่ชัย
เป็นต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวนะฮะแล้วทำไมสะเก็ดไฟมันออกมาต้นมะพร้าวเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากฟ้าผ่า
ต้องดับไหมพี่
หลังจากที่ฝนตกแรงฟ้าแรงแบบนี้น่าจะมีฟ้าผ่าใส่ต้นมะพร้าวมันก็ลุกไหม้
ค่ะ
มาทางบ้านเรา
เลยกลายเป็นสะเก็ดไฟที่มันแบบพัดมาปลิวมาตามลมคนถ่ายเขาก็ตกใจไงต้องดับไหมพี่ต้องดับคือกลัวมันจะตามไปไหม้บ้านแล้วลมมันพัดแรงเท่าไหร่ประกายไฟมันก็ออกมาเยอะแบบนั้นนะครับนี่เป็นผู้ที่ใช้
ค่ะ
Facebook ก็โพสต์เอาไว้นะครับระบุข้อความว่าฟ้าผ่าไฟไหม้ยอดมะพร้าวที่หนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ชาวเน็ตนี่มาคอมเมนต์เต็มไปหมดเลยนะฮะคลิปนี้เราเลยสอบถามไปยังเจ้าของ Facebook บอกว่าก็มีพายุฤดูร้อนนะครับพักเดียวเหมือนกับเขาได้ยินเสียงระเบิดขึ้นมาตู้มหนึ่งก็ตกใจเพราะเสียงมันดังมากนะฮะมองไปตามเสียงว่ามีอะไรปรากฏ น่าจะเป็นฟ้าผ่าต้นมะพร้าว
ค่ะ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือสะเก็ดไฟเนี่ยมันลอยมาตามลมนะฮะแต่ไม่นานมันก็ดับไปเองนะครับโชคดีมากนะฮะที่ไม่มีบ้านเรือนเสียหายหรือไม่มีใครเป็นอะไรครับ
ค่ะขยับไปดูสระบุรีอันนี้เสียหายหนักเหมือนกันค่ะเย็นวานนี้ตอน 4:30 นนะคะฝนกระหน่ำแล้วก็ลมกระโชกแรงมากโดยเฉพาะตำบลหนองบัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีหลังคาตึกขนาดใหญ่ที่สร้างอยู่ริมถนนบ้านครัวหน้าพระลานหมู่ที่ 6 ถูกแรงลมหอบปลิวขวางถนน 4 เลนเลยทำให้รถสัญจรไปมาผ่านไปมาไม่ได้นะคะและก็ยังพบเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ตั้งอยู่หน้าตึกล้มอีก 3 ต้น ส่งผลให้กระแสไฟฟ้าดับในรัศมี 5 กิโลเมตรอะค่ะก็เดือดร้อนไปตามๆกันดังนั้นฝากนิดนึงนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ค่ะคืออากาศมันแปรปรวน
ครับ
บ้านไหนลองเช็คหลังคาตัวเองดูต้นไม้ใหญ่ๆมีผุก่อนหรือเปล่าหรืออยู่ใกล้กับป้ายโฆษณา
อืม
ดูดีๆนะคะ
ฮะ
อย่างล่าสุดเนี่ยกรมอุตุประกาศเตือนนะคะกรุงเทพปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไปมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งและแทบทุกภาคของประเทศก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักด้วยนะคะ
นี่ก็จะไปถึงประมาณช่วงวันที่1นะเนี่ย2ก็ยังคงมีอยู่นะ
ใช่
เรื่องฝนตกแต่มันลดลงแล้ว
ค่ะ
แบบนี้นะครับ